ครับสวัสดีครับ ก็ค่อยๆทยอยคลิปลงนะครับ อันนี้เรามาดูเลขเด่นกันนะครับ สวัสดีท่านสมาชิกนะครับ ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็เพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สามสิบตอนนี้ก็เป็นสามสิบห้าท่านแล้วนะครับสามสิบห้าท่านค่อยๆทยอยเข้ามา มาดูดับกันนะมาดูเด่นกันนะครับงวด ก่อนนู้นนะครับ ก็เด่นก็เด่นสองกับห้า นะครับ ก็เข้านะครับ สองกับห้า ก็จะเข้าเก้าห้า วันนี้ก็หกกับหนึ่งนะครับ ก็มาเข้าหก วันนี้ เรามาดู วันที่ผ่านมาก็คือแปดศูนย์ห้าเจ็ดนะครับก็มาเข้าแปด กับห้า นะครับเข้าสองตัวสองตัวบนสองตัวสิบหน่วยนะครับ นี่มาดูวันนี้สี่แปดหนึ่งสามชัดไหมครับนี่นี่ สี่แปดหนึ่งสามนะครับท่านดูให้ดีนะครับสี่แปดหนึ่งสามวันนี้นะครับชนที่สี่แปดหนึ่งสามจริงๆนะครับในล็อกนี้ก็ไม่มีเลขหกไม่มีอย่างอื่นเลยคือหกอยู่นู่นเลยนะครับดับไปเลย เหลือสี่แปดหนึ่งสาม โอเคนะครับสำหรับงวดนี้เด่นก็คือเด่นจริงๆแล้วก็คือสี่แปดหนึ่งสามมาแน่นอนนะครับในสามตัวบนเนี่ยต้องมาให้เห็นนะครับ ก็ขอให้ท่าน นำเลขที่ ได้ จากตรงนี้นะครับแล้วก็ไปลองจับดูกับเลขที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับเผื่อ รางวัลก็คงจะไม่ไกลนะครับก็คงจะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละแต่ว่าวิธีการจับเลขแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ อย่างคนทำนี่ก็ อย่างผมเองนะครับถือว่าเป็นแอดในการลงเลขเนี่ย ผมเองก็ลงนะครับแต่ว่าผมยังจับเลขสามตัวไม่ได้เลยหลุดไปแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็บางคนบางท่านนะเขาจับไปนะครับจับเป็นเขาก็ได้เลขไปเลยนะสามตัว ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ